ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย การต่อไปหนาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของพระนักเผยแผ่ จากจังหวัดอีสานใต้ก็คือเริ่มมาจากอุบลราชธานีนะฮะมาถึงราชยภูมิ ก็มีแปดจังหวัด ท่านถามว่า เรื่องของสันติอโศกดูแล้วเขาก็ทำดีนะ ไม่เป็นภัยแก่ใครเรื่องนั้นมีความคิดเห็นอย่างไร จะถือว่าเป็นภัยแก่พุทธศาสนาได้หรือไม่ คือตอนนี้ก็เป็นเรื่องของเขานะฮะเป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ คือการที่ทางคณะสงฆ์ต้องแก้ปัญหาในช่วงนั้นเมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ย มันเกิดขึ้นจากการที่ท่านบวชเป็นธรรมยุต แล้วก็ไปบวชเป็นมหานิกายต่อ และประกาศแยกตนออกไปจากคณะสงฆ์ใช้สถานภาพของความเป็นพระ แต่ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ที่รัฐบังคับใช้บังประกาศใช้บังคับพระคือไม่ยอมรับกฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ แล้วก็แสดง เรื่องหลายเรื่องนะฮะไปตามอัธยาศัยของท่าน คณะสงฆ์เห็นว่าตรงนี้มันเป็นภัย และถ้ากลุ่มหนึ่งทำได้กลุ่มต่อไปทำได้กลุ่มต่อไปทำได้บ้านเมืองก็จะไม่มีหลักเกณฑ์อะไร ก็ประกาศปฏิเสธสถานภาพของท่านแต่ไม่ใช่ปฏิเสธโดยขาดเมตตานะฮะ บอกว่า ถ้าจะบวชก็บวชให้ถูกต้อง แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ทั้งหมด ที่ให้สละสมณเพศไปเนี่ยบวชได้ แต่ไปบวชเสียถูกต้องและบวชที่วัดไหนก็ได้ ทีนี้เมื่อท่านไม่ยอมบวชท่านก็ใช้สถานะเป็นสมณะ แล้วก็รัฐเองก็ยอมรับตรงนี้เขา แม้รัฐจะตัดสินว่าผิดก็ยอมรับสถานะตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของคนของรัฐ ศาสนาจะเสื่อมหรือว่าจะเจริญ มันก็อยู่ที่การศึกษาเรียนรู้ของคน แต่เขาประพฤติปฏิบัติดีก็คือประพฤติปฏิบัติดี มันก็เหมือนกันนะฮะเป็นสากล ดีชั่วนี่เป็นเกณฑ์สากล หมายความว่าถ้าดีก็คือเป็นประโยชน์แก่ตนเองเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นหรือเป็นประโยชน์แก่บุคคลทั้งสองฝ่ายแล้วกระจายออกไป ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่เราจะนับดีที่งดเว้นจากการเบียดเบียนตนเองงดเว้นจากการงดเว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นงดเว้นจากการเบียดเบียนตนเองงดเว้นจากการเบียดเบียนทั้งตนเองและบุคคลอื่น ก็หมายความว่าไม่มีใครเดือดร้อนเพราะการกระทำของเรา ในช่วงที่สองสามชุดแรกเนี่ยคือคนได้รับประโยชน์จากการกระทำของเรา ก็ถือว่าดีแล้วนะดีช่วงแรกเป็นดีระดับศีล ดีช่วงที่สองเป็นดีระดับธรรมะขึ้นไปเรื่อยสมาธิปัญญาเนี่ยก็ขึ้นไปด้วยโครงสร้างอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าปริมาณงานที่ท่านเหล่านั้นทำมากน้อยไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ข้อต่อไปท่านถามว่าศูนย์ศูนย์โยเรมันเกิดได้อย่างไรกรมการศาสนารับรองหรือไม่ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเข้ามาในรูปศาสนาพุทธอายานนะครับ แล้วก็ ชักชวนเชิญชวนให้นับถือไอ้พลังทิพย์หรือพลังจากสวรรค์เนี่ยแล้วแต่จะเรียกนะ ว่าเป็นพลังที่ส่งมาจากพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งคนไทยเขาคุ้นเคยนะฮะกับคำว่าศรีอริยะพระศรีอานเนี่ยฮะพระศรีอานส่วนมากเราจะคุ้นเคยคำว่าพระศรีอานมากกว่าพระศรีอริยเมตไตร ทั้งๆที่เป็นชื่อเดียวกัน แต่ว่า ในการต่อมาก็จับได้นะฮะว่าไม่ใช่ มันเกณฑ์เป็นการแฝงเข้ามาในชื่อของ พระศรีอานเพื่อให้สังคมไทยยอมรับว่าเราก็เป็นพุทธด้วยกัน ผมก็ดึงพวกกรรมการต่างๆ พวกที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการพระศาสนาในช่วงแรกก็เข้าไปพวกเยอะ เพราะว่าไม่รู้แล้วแต่ทุกวันมันก็ถอยออกมา ทีนี้คน กรมการศาสนาก็ยกเลิก ปฏิเสธแล้วเขาก็ตั้งขึ้นมาเป็นเป็นมูลนิธิเวลาเนี้ยเขาก็ปฏิบัติในฐานะของมูลนิธิ ก็มีคนเคารพนับถือกันมากก็เป็นสิทธิของเขาอีกแหละ แต่คนเหล่านั้น ส่วนใหญ่ก็คือเป็นชาวพุทธเรา แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปยอมรับนับถือรับพระจากโยเร แล้วก็ประกาศตนเป็นศาสนิกของโยเรก็เป็นสิทธิอันชอบธรรมของเขาที่จะทำได้ นะตราบใดที่เขาไม่เบียดเบียนพระพุทธศาสนา มันก็ต้องปล่อยเขาไปนะ คือว่าคนเราศาสนาพุทธเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งไว้ในหนังสือเทศนาเสือป่า ก็ทรงตำหนิแรงบอกว่าคนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชาติเนี่ย มันดีกว่าคนที่เปลี่ยนแปลงศาสนา คนที่เปลี่ยนแปลงศาสนาในความรู้สึกของพระองค์นะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพราะศาสนานั้นมันหล่อหลอมสังคมมานาน มันมีคุณูปการอเนกอนันต์นะฮะคือนับกันไม่หวาดไม่ไหวเพราะว่ามันอยู่แล้วก็เราก็หล่อหลอมคนสารพัดชาติเข้ามาอยู่เป็นชาติเดียว นะเราลองดูว่า คนไทยเราเนี่ยถ้าสืบประวัติ ต้นรากเหง้าของสกุลแล้วมันจะหลากหลายเหลือเกิน แต่เราหล่อหลอมกันได้ด้วยหลักธรรมทางศาสนา เพราะศาสนาจึงมีคุณูปการต่อประเทศชาติมากแล้วถ้าใครสมัครใจจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเถอะ ก็ไม่ควรจะไปเสียดายอะไรเขานะฮะ ก็อย่ามีเวรมีภัยแก่กันและกันเลย ก็ปล่อยเข้าไป มันเป็นการนำเสนอ คือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ เผยแผ่ในลักษณะคล้ายๆกับฝนตกมันก็เหมือนกับที่ท่านกล่าวไว้รู้สึกว่าในนิสาชาคริตนะฮะที่ว่า อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนนั้นชื่นใจจากฟ้าคว้าสุราลัยสู่แดนดิน เป็นความดีสองชั้นพลันปลื้มใจทั้งผู้ให้และผู้รับสมทวิน ซึ่งก็หมายความว่าเราก็มีความกรุณาแบบฝนตกลงมา เขาต้องการน้ำฝนเขารับไว้เขาก็ได้ประโยชน์เขาไม่ต้องการเขาไม่รับไว้ก็เป็นเรื่องของเขาเอง เขาต้องรับผิดชอบในกฎแห่งกรรมของเขาเอง พุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่เรียกว่ากรรมวัฏชี แล้วก็ไม่กระหายศาสนิกนะฮะ แต่เราไปเผยแผ่ต่างประเทศเราก็ไม่เคยชวนให้เขาเข้ารีตเป็นพุทธ ก็สมัครใจก็บอกไปคิดให้ดีนะ มันเป็นปฏิปทาของพระพุทธศาสนา ก็เราจะเห็นว่า บางทีเนี่ยอย่างตอนที่ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าประชนพรรษาก็ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดนั่นนะฮะ แล้วก็ ไปเทศโปรด พวกอุบาลี อุบาลีเนี่ยที่จริงก็ส่งมาเพื่อจะกล่อมเอาพระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้าไปเป็นลูกศิษย์ของท่านนิครนนาถบุตร แต่ก็โดนพระพุทธเจ้าตั้งคำถามให้คิดเอายอมเป็นลูกศิษย์นะ ประกาศตนเป็น อุบาสกถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต พระเจ้ารับสั่งว่าคิดได้ดีนะ เมื่อก่อนเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นลูกศิษย์ของท่านนิครนนาถบุตร แล้วการจะมาประกาศยึดถือเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกนั้นต้องคิดให้ดี ก่อนจะตัดสินใจ ท่านบอกว่าขอยืนยันซ้ำเลยเพราะถ้าคนอื่นเนี่ยได้คนอย่างท่านไปเป็นลูกศิษย์นี่ที่ตีฆ้องร้องป่าวประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว แต่พระพุทธเจ้ากลับไม่ได้แสดงความยินดียินร้ายอะไรเลย เขาจะข้าพระองค์นับถือยิ่งนัก ประกาศยืนยันฮะ ประกาศยืนยันขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นคือวิธีแล้วก็พระเราเราก็ใช้ในลักษณะนั้น เราไม่กระหายศาสนิกสัจธรรมว่าเป็นยังไงก็ว่าไปอย่างนั้นเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจ ให้คิดเอาเอง ให้ตัดสินใจเอาเอง แต่ว่าเมื่อเขาสมัครใจจะเปลี่ยนศาสนาเนี่ย เราต้องเตือนต้องเตือนให้สติเขาเราต้องคิดให้ดีนะ คือบางทีเนี่ยเขาอยู่เช่นว่าวันก่อนนี่มีคนคนหนึ่งก็นับถือศาสนาอิสลามก็รู้จักกันเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เขาก็โทรมา ก็บอกเขาจะเข้ารีตนับถือศาสนาพุทธแล้วบอกว่าคิดให้ดีนะ เพราะว่าครอบครัววงศาคณาญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยยังเป็นอิสลามอยู่ แล้วเมื่อเราเปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาอาจจะได้ศาสนาแต่แตกแยกกับญาติพี่น้องก็ได้ก็ขอให้กลับไปคิดได้ใหม่ ก็จะคิดยังไงก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า เขาไม่เคยติดต่อมาอีกเลย แกก็คงคงผิดหวังหรืออะไรก็ไม่ทราบแต่ว่า คือทำยังไงให้คนเราเป็นคนดี ไม่สร้างปัญหาแก่ตนเองไม่สร้างปัญหาแก่บุคคลอื่นไม่สร้างปัญหาแก่บุคคลทั้งสองฝ่าย ทำประโยชน์แก่ตนเองทำประโยชน์แก่บุคคลอื่นทำประโยชน์แก่บุคคลทั้งสองฝ่ายเต็มตามกำลังความสามารถ ท่านี้ก็ดีแล้วนะฮะ ขอให้เดินไปตรงนี้ได้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปติดใจในรายละเอียดมากนะยุคไอทีเนี่ยเราจะเอาแบบเดิมไม่ได้หรอก เพราะว่าศาสนาแต่ละศาสนาเราลองเปิดดูรายการวิทยุ เอ เอ็ม ในปัจจุบันเนี่ยจะมีรายการที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธคริสต์ คริสต์น้อยนะอิสลามนี่เยอะ แล้วก็พูดเก่งๆ ก็เป็นนักวิชาการทางศาสนา มันก็เป็นการเสนอให้เลือก ใครจะเลือกอะไรก็เลือกเอาเลือกฟังอะไรเลือกสนใจเรื่องอะไรจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็เป็นไปตามอัธยาศัย แล้วก็มีหน้าที่เผยแผ่ออกไปชี้แจงออกไป แต่ว่าในประเด็นตรงนี้ที่จริงเราก็ค่อนข้างมีจุดอ่อนนะ คือโครงสร้างของการบริหารพระพุทธศาสนาในปัจจุบันเนี่ย มันมีกฎหมายบ้านเมืองเข้ามาครอบงำอยู่มาก แล้วก็พระเองนี่ค่อนข้างจะไม่มั่นใจในบทบาทตัวเองในบางจุดนะฮะ คือสับสนในบทบาทตัวเอง และบทบาทที่เราไปให้ความสำคัญกลายเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้สาระอะไร เช่นสวดมนต์ชั้นเพลสวดมนต์ชั้นเช้าสวดมนต์แต่งงานสวดผี นะขึ้นบ้านใหม่ทำบุญเจิมป้ายอะไรต่ออะไรเนี่ย เราจะสนใจในเรื่องเหล่านี้กันมากเกินไป แล้วก็ทำให้เราไม่ไม่สามารถจะผลิตบุคลากรคุณภาพขึ้นมาได้เพราะว่าไม่รู้จะผลิตขึ้นมาทำอะไรนะฮะ เรื่องมันก็ขนาดนั้น คือไปได้ขนาดนั้นเอง ดังนั้นเป็นเรื่องที่ เมื่อเขารุกเร็วเนี่ยโยเลเข้ามาไม่นานนะ แต่ว่า เขาว่ากันว่านะเวลาเนี้ยมีคนนับถือประมาณสามแสน แล้วก็มีศูนย์ใหญ่อยู่ที่สระบุรี อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ฝั่งธนแล้วก็อยู่ทางเชียงใหม่ แต่อาจจะมีที่อื่นอีกนะฮะเท่าที่รู้ก็มี สามสี่ แห่ง เราแสดงเขาทำงานได้ผล วิธีการ โปรโมทนะ แล้วก็การบริหารการจัดการเขานี่มีประสิทธิภาพ ซึ่งพระเราบางทีมันมีกรอบของพระวินัยบังคับเอาไว้ คือทำแบบการตลาดเนี่ยมันไม่ได้ แล้วเราจะลองสังเกตว่าวัดบางวัดไปทำแบบการตลาดมันก็ดังระเบิดโลกเหมือนกันนะ แล้วก็มีคนเคารพนับถือเยอะมีสมาชิกก็อาจจะเป็นหลายแสนได้ทำไป เพราะฉะนั้นมันชาวพุทธจะต้องเลือก เพราะศาสนาพุทธนั้นไม่ใช่เราคิดว่าศาสนาของปู่ย่าตายาย แต่คิดว่าโลกเนี่ยมีคนตรัสรู้เพียงคนเดียวเท่านั้นเอง แล้วคำสอนของพระองค์เป็นสัจธรรมที่ไม่มีเคยมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ท้าทายให้พิสูจน์ทดสอบได้ทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้นถ้า เราจะเปลี่ยนไปนับถือใครก็ไม่รู้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปตามกรรม ดังนั้นการ ศึกษา การปฏิบัติธรรมะในทางศาสนานี่ มันต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือในการพิจารณา แล้วก็มีสติระลึกรู้พร้อมกับมีศรัทธาคือเชื่ออย่างมีเหตุมีผลพอสมควร ถ้าไม่อย่างอย่างนั้นแล้วก็อาจจะเป็นเหยื่ออโนชาของคนบางพวกก็ได้ ต้องฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี